ละโงกขึ้นข้างทางครับละโงกเหลืองครับโอ้ยหมูแรกของวันนี้ครับ คงไม่แหวกมาแล้วครับเพราะว่ากลับแล้วครับ เห็นตอนกลับครับผม แต่ก็หมานอยู่เด้อครับวันนี้
ยังแข็งแข็งอยู่นะ
โอ้ยได้เก็บฮอดละโงกพุ่นนะวันนี้
ธรรมดาที่ไหน
เห็ดตะไคร้ครับโพนนี้สองสามดอกครับสวยๆเลยครับ เออเออดังปอกเลยครับ โพนนี้ครับสองดอกบานแล้วแต่ยังแข็งๆครับ โพนนี้ครับหนึ่งป่นนะครับเอาเก็บได้จ้า โหดอกเบลอเบล่าเลยครับ ยังได้ไหมนี่
ได้อยู่
ได้อยู่ไหวอยู่
ได้แบบหอมๆเลย
<laughs> หอมฟุ้งเลยครับ นี่ครับดอกสวยๆเลยครั่บ
นี ตรงนั้น แต่เกือบมืดแล้ว ตรงนี้ค่ะ ได้ไหมเนี่ยได้อยู่
ได้
เต็มถุงแล้ว อันนี้สวยค่ะสวย อันนี้ลูกมัน
ตรงนี้อีกสามดอกครับผมดอกน้อยๆกำลังเตรียมพร้อมจะแตกเขือบครับ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกงามๆแข็งโป๊กเลยครับ แต่แตกเขือบนิดนึงครับช่วงนี้เห็ด
สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมทรายแม่อบองปูนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็พามาที่ป่าคนานะครับพา เอฟ ซี พี่น้องมาที่ป่าคนานะครับ มาดูเห็ดน้ำหมอกครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ครับไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้เห็ดอะไรบ้างหรือเปล่าครับผม
ขาลายตะมุตะมิ
ขึ้นดอกเดียวครับ เห็ดแป้งหน้านี้ก็ไม่เปื้อนฝนครับไม่เปียกฝนครับก็จะแข็งแข็งครับจะเอาไปถึงบ้านอยู่ครับแข็งแล้วก็ล้างง่ายกว่าเห็ดแป้งหน้าฝนครับ เห็ดแป้งน้ำค้างครับผม เขาเอิ้นเห็ดอีหยังนะเห็ดน้ำหมอกบ่ เห็ดน้ำหมอก เห็ดตะไคร้ครับเห็ดน้ำหมอกครับแข็งๆครับ เห็ดตะไคร้ดอกสวยๆตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ เห็ดตะไคร้ครับผม ยังแข็งๆอยู่ครับ หอมหอมเห็ดตะไคร้ช่วงนี้ครับ คนนี้ได้เห็ดแดงครับ เห็ดแดงตรงนี้หนึ่งดอกครับผม งามๆเลยครับ เห็ดแดงแตกเขือบครับผม ก่อแดงครับ อันนี้อะไรดันใบไม้มาครับ โอ้ไม่มีอะไรครับ เห็ดตะไคร้โพนนี้ครับสองดอกครับสวยๆเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม โอ้โห ยังแข็งโป๊กอยู่เลยครับ ตรงนี้มีเห็ดถ่านไหมครับ เห็ดตะไคร้ตรงนี้ครับเพิ่งจะเล็กๆครับ โพนเดียวกันตรงนี้ครับอีกสองดอกครับผม โหยังอันนี้อยู่เลยแต่ว่าแมงกินครับ โอ้โพนนี้ยังเล็กๆอยู่เลยครับดู โอ้อันนี้ผ่านมาตรฐานเราแล้วครับ โพนนี้หนึ่งดอกครับส่งตัวแทนมาครับ ไหนนี่ กำลังสวยๆเลยครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้อีกหนึ่งดอกครับผม เห็ดก่อแดงแตกเขือบครับ เออ เห็ดตะไคร้ครับดอกเบิ่มครับ พอได้อยู่ครับเห็ดตะไคร้วันนี้ โพนเดียวกันครับตรงนี้อีกสองดอกครับ หนึ่งดอกน้อยๆตรงนี้ครับ นู่น โพนนี้ครับสองดอกบานแล้วแต่ยังแข็งๆครับ โพนนี้ครับหนึ่งป่นนะครับเอาเก็บได้จ้า โหดอกเบลอเบล่าเลยครับ ยังได้ไหมนี่
ได้อยู่
ได้อยู่ไหวอยู่
ได้แบบหอมๆเลย
<laughs> หอมฟุ้งเลยครับ นี่ครับดอกสวยๆเลยครั่บ
นี ตรงนั้น
เอาเก็บไปสามดอกตรงนี้ครับโพนนี้ ห้าดอกครับสวยๆเลยครับ
ลูกมันมาตรฐานแล้ว
นี่ทางนี้ด้วยนี่ข้างต้นไม้เลย เห็นไหม
โอ้ ใต้ต้นไม้อีกตั้งเยอะ
เออ
มาตรฐานแล้วนะมัน
โอ้เอาหมดเลยครับ โอ้หลายดอกอยู่ครับ นี่ครับบนโพนเลยครับบนโพนจริงๆครับเนี่ย มันน่าเดินไปดูฝั่งนู้นนะไปไหม ที่ข้ามไปฝั่งนู้น
ต่อไปไม่มีเวลาไปนู่นเลยด้วย
ตรงนี้เลยครับเหยียบหรือเปล่ายังไม่เหยียบครับ ก็ยังชั่วหน่อย อีกดอกบานๆตรงนี้ครับ โอ้ยยังได้อยู่ครับ ตะไคร้ครับอันเล็กก็เล็กเกินครับอันใหญ่ก็ใหญ่เกินครับ ตะไคร้ครับโอ้สวยๆแข็งๆครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ โอ้ดอกนี้ ยังไงเนี่ยอึ๊บ โอ้ยังแข็งๆอยู่ครับ ตะไคร้น้ำหมอกครับวันนี้พอได้เก็บอยู่ครับ เห็ดขาวแป้งครับตรงนี้สวยๆเลยครับ เห็ดขาวแป้งก็พอได้เก็บอยู่ครับแต่ก็ต้องเลือกหน่อยครับ เลือกเอาอันสวยๆแข็งๆครับ เห็ดตะไคร้ครับไหวหรือเปล่าครับ โอ้ไม่น่าไหวแล้วครับ เรียบร้อยครับ เป็นเชื้อครับผม เห็ดตะไคร้ครับโพนนี้สองสามดอกครับสวยๆเลยครับ เออเออดังป๊อกเลยครับ ตรงนี้ครับสองดอกครับผม ได้ไหมดอกนั้น เป็นเชื้อแล้วมั้ง เรียบร้อยครับอืม
ได้อันเดียว
สองอัน เห็ดกอแดงแตกเขือบครับ ยังแข็งอยู่ครับ ตรงนี้สองดอกครับผม
ก็ยังสวยอยู่นะ เห็นแต่น้องแตกเขิบในน้องสวยนะ <laughs> เห็ดกอแตกมีแต่น้องแตกเขิบทั้งนั้นเลย โอ้ยังได้อยู่
ทางนู้นอีกหนึ่งดอกครับผม
โอ้โหหามุมเข้าไม่เจอ
เห็ดตะไคร้ครับ แตกขืบแต่ยังแข็งอยู่ครับ เห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดแดงก็มีแต่แตกขืบแบบนี้แหละครับ นี่ครับดอกสวยอยู่ครับ ตรงนี้อีกสามดอกครับผมดอกน้อยๆ กำลังเตรียมพร้อมจะแตกเขือบครับ อู้ โอ้ยหักเลยครับ
เยอะอยู่
โอ้ร่มนี้ดอกสวยๆอยู่ครับกำลังเกิดใหม่ครับน้อยๆอยู่ครับ เอาเก็บเลยจ้ะ โอ้ร่มนี้เยอะอยู่ครับ
แตกเขิบทั้งนั้นเลย
ดอกสวยอยู่ร่มนี้ยังเด็กน้อยอยู่
ยังเด็กน้อยแต่ว่าผิวแห้งค่ะ แต่เกือบมืดแล้ว ตรงนี้ค่ะ ได้ไหมเนี่ยได้อยู่
ได้
เต็มถุงแล้ว อันนี้สวยค่ะสวย อันนี้ลูกมัน
โอ้ร่มนี้ได้เยอะเลยครับ ครับสรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ ก็หมานอยู่นะครับหมานเกินคาดครับ เห็ดตะไคร้ก็ได้เยอะพอสมควรครับผมเห็ดกอแดงครับ เห็ดแป้งด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ละโงกขึ้นข้างทางครับละโงกเหลืองครับโอ้ยหมูแรกของวันนี้ครับ คงไม่แหวกมาแล้วครับเพราะว่ากลับแล้วครับ เห็นตอนกลับครับผม แต่ก็หมานอยู่เด้อครับวันนี้
ยังแข็งแข็งอยู่นะ
โอ้ยได้เก็บฮอดละโงกพุ่นนะวันนี้
ธรรมดาที่ไหน